สวัสดีครับ พบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผม และแล้วตอนนี้นะครับ ตังเนี่ย บนหน้าจอของผมก็มี เก้าเก้าล้านไอ้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือว่าเลขเก้าเนี่ยเก้าตัวนะครับอืม infinity ไปแล้วนะฮะ แต่ความจริงอ่ะมันมีเกินนะครับ มันเป็นพันล้านแล้วแหละ วิธีเช็คนะครับ เข้าไปที่ฟันเฟืองนะฮะ แล้วก็เกม ข้อมูลการซื้อ นี่ไง จะโชว์ ruby นะครับ แล้วก็โชว์เหรียญข้างล่าง อ่า ดูตังข้างล่างนะ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ล้าน โคตรเยอะ เออ แต่ว่าหน้าจออ่ะ มัน มันโชว์ได้แค่เลขเก้าเก้าตัวนั่นเองนะครับผม ก็วิธีการหาเงินของผมนะ ที่แบบว่ามันมี มีแบบเลขเก้า infinity แบบนี้นะครับ ก็คือขนนกทั้งหมด ผมอ่ะจะเอาไปเก็บเวลทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูกัน การเก็บขน การกดเก็บเวลของผมจะเป็นยังไงนะ ไอ้ด่านขนนกเนี่ย เออเนี่ยแบบ เอ้ย จุดไหนเนี่ย นี่นี่มันมีสามจุดครับ จุดหก จุดสี่ แล้วก็จุดสองนะ อ่า นี่นี่จุดที่สองก็ขนนก แล้วก็จุดที่สี่นี่ก็ขนนก อ่า สามจุดตรงนี้นะครับ เนี่ยขนนกเล่นสามจุดเนี่ย ถ้าใส่ทีม พี ร้อยลงไปด้วยเนี่ย มันได้ประมาณพันกว่าขนเลยนะ แล้ววันหนึ่งผมก็ไปฟาร์มเลย อ่า แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวดูใน step พิเศษก่อนนะว่าผมฟาร์มด่านไหนบ้างนะครับ จะประมาณนี้นะฮะ อ่า แล้วก็แค่นี้แหละ เออ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ไปฟาร์มต่อที่ด่าน hard ขนนกเป็นพันนะครับ ขนนกเป็นพัน ดู hard ก่อนนะ hard ผมก็เล่นแค่นี้นะครับ นี่ เล่นประมาณด่านที่สูงที่สุดเข้าไว้นะครับ ที่ ไอ ดี เราเล่นไหวนะ ครบหกจุดปุ๊บ ต่อจากนั้นขนที่เหลือทั้งหมด ผมจะมาเก็บเวลเก็บลูกแก้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปด่านที่ผมเก็บลูกแก้วให้ดูนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ เออ เก็บลูกแก้วด้วยจับทีม พี ร้อยไปในตัวด้วยเลยนะครับ พี ร้อยชุดใหญ่ไฟกระพริบนั่นเอง อ่า นี่ฮะ นี่เลย ตอนเนี้ยผมกำลังเก็บลูกแก้วสีน้ำเงินอยู่นะครับ ที่ด่าน สามหกเก้า อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมผมถึงเก็บลูกแก้วสีน้ำเงิน อ่ะ เข้าไปดูค่าศักยภาพ อ่านี่ดูลูกแก้วของผมนะครับ ของผมเนี่ยจะ spare ไว้นะ อย่างละห้าร้อยลูกห้าร้อยลูกเป็นอย่างน้อยนะครับ ซึ่งทุกช่องเนี่ยมันห้าร้อยแล้วแหละแต่ยกเว้นช่องสีน้ำเงิน เกือบเกือบสามร้อยแล้วก็เลยอยากจะดันลูกแก้วช่องสีน้ำเงินเนี่ยให้มันเป็นห้าร้อยลูก เออเพราะขนนกเป็นพันๆเนี่ยขนาดนั้นนะครับผมก็เลยจะต้องไปเก็บ ลูกแก้วต่อนะแล้วก็เก็บเวลไปด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ กดกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี คูณสองไว้ด้วยนะครับผมอ่านี่นะแล้วก็เข้าไปฟาร์มเลยเนี่ย ได้ทั้งเวลเออได้ทั้งเวลได้ทั้งได้ทั้งเวล เขาเรียกว่าอะไร ได้ทั้งเลเวลแล้วก็ได้ทั้งเงินด้วยนะครับเออเงินก็เลยจะเยอะๆหน่อยนะฮะ เนี่ยลูกแก้ว ฟาร์มไปฟาร์มไปเดี๋ยวเงินก็จะเยอะเองนะครับผม นี่ด่านผมเจอด่านลูกแก้วสีน้ำเงินแล้วนะฮะ อ่านี่ไง ด่านลูกแก้วสีน้ำเงินด่านที่แบบว่าเกิดมาแล้วเจอแล้วตีเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูคร่าวๆนะ ว่าทำไมเงินผมถึงเยอะ ก็ก็เล่นประมาณนี้แหละครับขนนกทั้งหมดจะมาลงด่านนี้หมดเลยครับผม สไตล์การเล่นของผมจะประมาณนี้นะ stage พิเศษ stage hard แล้วก็ขนทั้งหมดมาเล่นนี่เลย จับลูกแก้ว นี่นะ ลูกแก้ววิ่งผ่านจับไม่ถูกเด้งมาเออไม่โดนลูกแก้วนะครับแต่ได้ตัวพวกนี้นะไอ้พวกนี้ก็เอาไปขาย ขายแล้วก็ได้ตังค์เยอะอีกนะ ขายที่เป็นร้อยตัวเออตอนคลังมันตันนะเอาไปขายได้เป็นร้อยเลยนะครับโอ้ได้หลายล้านอยู่ได้หลายล้านอยู่ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะในการเก็บเวลเก็บลูกแก้วของผมนะครับแล้วแบบว่าตังค์มันเยอะแล้วไง การที่ตังค์เยอะเนี่ยเราก็ไปอัปเกรดกันปะ อัปเกรดเกรด ไหนๆตังค์ก็ตันแล้วนะครับ เฮ้ย เออนี่นี่นี่อัปเกรด มา ช่อง U เนี่ยผมอัพเต็มทุกช่องแล้วนะ U สิบเอ็ด ช่องนี้อัพเต็มหมดแล้ว ช่อง L นะครับขั้น L ขั้น L เนี่ย ขั้น L ก็เวลสามสิบไปหลายช่องอยู่นะ นี่ไง เดี๋ยวจะอัพไปเลยนะครับ เงินพันล้านจะเป็นยังไง อ่า อันนี้ก็อัพให้มันเป็นสามสิบเท่ากันนะครับเงินพันล้านเริ่มลดลงมาแล้วนะครับเหลือเก้าร้อยล้าน เออเวลสามสิบเท่ากันทุกช่องเลย เดี๋ยวต่อไปนะครับ ก็จะอัพ อัพไปทีละสองเลยนะนน่าจะได้อยู่นะครับ พอพอหรือเปล่าวะน่าจะได้อยู่นะ สอง สองเวลกระดิกสองเวลเลยอ่ะจากสามสิบไปสามสิบสองนะครับ ช่องนี้ด้วย อัพแบบ balance balance กันไปนะครับผม อ่าเงินลงมาเหลือสี่ร้อยล้านแล้วครับ อ่า กระดิกทีหนึ่ง อ่าสามสอง สามสอง และช่องสุดท้ายครับ เฮ้ย ขาด ขาดไป หนึ่ง เอ็ม ขาดไป หนึ่ง เอ็ม อัพได้ทีเดียวเหรอเนี่ย อู้ขาดไปนิดเดียวเองขาดไป หนึ่ง เอ็ม อ่ะขาดไป ห้าแสน เองนะครับ เราเราจะต้องหาอะไรไปขายไหม อ่าพวกนี้ก็ขายยังไม่น่าจะถึงมั้ง ฟาร์มฟาร์มก่อนสักนิดนึงเออไปฟาร์มต่อก่อนสักนิดนึงนะฮะ stage พิเศษน่าจะได้ตังค์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม เดี๋ยวลองขายดูก่อนนะเดี๋ยวผมลองขายดูก่อน แสนเดียวได้ ได้แสนเดียว โอ้โหนิดเดียวครับขาดนิดเดียวนะ อ่า แล้วก็ไป ฟาร์มต่อนี่ฟาร์มจุดหนึ่งมันได้เท่าไหร่เนี่ย อืม สักนิดสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ไหนล่ะไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟาร์มดูนะครับว่าด่านหนึ่งได้กี่บาท สี่หมื่น อืม โอ้ stage พิเศษเอ้ย stage หลัก stage หลักได้ตังค์น้อยเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มที่ stage พิเศษดีกว่า เอาด่านนี้ด่านนี้ เอ้ย อ่าด่านนี้น่าจะได้ตังค์เยอะอยู่นะ ไป เอาให้มันหมดหมดไปเลยนะครับ มา อยู่นิ่งๆจบอย่างไวใช้ไอเทมช่วยไปเลย <laughs> เอาทีม พี ร้อยมาเล่นนะครับเวลาจบด่านจะได้สองเด้งไง อ่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม เราหาตังค์ไปอัปเกรดก่อน โอ้โหขาดอีก ห้าแสนสามแสนตอนนี้เหลือสามแสนแล้วนะ เฮ้ยผมลืมดูตังค์เลยว่ะตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย อูขาดนิดเดียวครับ ขาดอีกจึงหนึ่งเองอะ โอ้โห เล่นอีกตาหนึ่งก็น่าจะได้แล้วมั้ง มา เล่นอีกรอบหนึ่ง อูขาดเสี้ยวเดียวจะแสนแปดแล้วเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ หนึ่งหนึ่งร้อยสิบแปดล้านเออในการอัปเกรดนะครับ เออขอขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง จับแข็งไป อืม อัปเกรดให้หมดไปเลยหมดตูดไปเลยนะ อ่ะ ยิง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  โอเคจบแล้วครับเดี๋ยวไปอัปเกรดกัน ดูซิเป็นไง ตาหนึ่งได้แสนเก้า โอเคเนี่ยใส่ พี ร้อยมาก็ดีนะมันจะได้โบนัสเรียวนาดเด้งสองเด้งแบบนี้นะ ที่ stage พิเศษนั่นเอง มาพอก่อน มาไปอัปเกรดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ไง โอ้ช่องอื่นก็ ขั้น L นะครับสาม สอง สาม สอง สาม สองไปสองช่องสามช่องแล้วนะและช่องที่ Lucky Missile สามนะครับผม หนึ่งร้อยสิบแปดล้านมีตังถึงแล้วอัพไป เรียบร้อยตังเหลือแสนแปด <laughs> จากพันล้านนะครับจากพันล้านตังเหลือแสนแปดโอ้โห เวลสามสองทั้งหมดแล้วนะครับ อัพแบบ balance balance ไปเลยนะฮะ อ่ะออก หลังจากที่ทำการอัปเกรดมานะครับเดี๋ยวขอไปตี พี วี พี หน่อย อ่า ทีมที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปส่องทีม ที่ใช้ตี พี วี พี กันสักนิดนึงนะครับผมบากิตัวแรกนะฮะ โยมิครับผม เยลลี่ เอลซ่า ลูเดียส โอลิเวอร์นะฮะ ดูริยัง จระเข้ สล็อตนะครับ แล้วก็บาวชุดดำนะครับอ่าอันนี้ก็อันต้าแบ็กนะชุดดำชุดดำเรียกชุดดำ มา ลุยกันไปตี พี วี พี กันดีกว่า มา ขนลุงตอนนี้มีเก้าขนเล่น พี วี พี ได้สี่รอบนะ โอ้ยเพื่อนมาลองทีมกันเต็มเลยครับผม มาลุยกัน ข้ามไปครับผม ทีมนี้ผมจะหวดเลยนะฮะ บวกเลยบวกเลยไม่มีตัวบินครับ มา สักหน่อยสักหน่อยลุย ดูซิจะเป็นยังไงนะฮะ ไหวเปล่าทีมเราเนี่ยจะไหวเปล่า ค่อยๆกดไปนะฮะ อืม ชิบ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  สู้เขาเราวัยรุ่นสู้เขา เอาแล้วครับผม สู้เขาสู้เขาเราวัยรุ่น อืม เอาหน่อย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 กดอมตะครับ โอ้โห โดนชินจังเป่าเข้าแล้วครับผม งานเข้าแล้วครับ ทีมนี้เราแพ้เฉยเลยฮะ สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ โอ้ยเก่งมากเก่งมาก เฮ้ยเกมพลิกเกมพลิกเกมพลิกเอาหน่อยเอาหน่อยลูกพ่อเอาหน่อย เกมพลิกแล้วครับเกมพลิกแล้ว โอ้ตึงนะเนี่ย โอ้ตอนแรกเหมือนเราจะแพ้นะ โอ้โหตึงมากตึงมากฮะ โอเคเกมพลิกแล้ว กลับมาชนะแล้วครับผม โอ้เสี่ยวมากเสี่ยวมากทีมนี้ ตึงเปี้ยตึงเปี้ยเลยอ่ะ น่าจะใส่เกียร์ดีอยู่เดี๋ยวขอไปส่องเกียร์คู่ต่อสู้หน่อยนะทีมนี้ ชึบ อืม นี่มีริวโกด้วยนะ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่นี่แสบก็ตัวนี้แหละครับผม ไปลุยกันต่อนะครับ ชวบชวบ ทีมนี้ บวกเลยนะไม่มีตัวบินอีกแล้วไป ไม่ต้องไปสอยนะครับ ลุย พื้นดินบวกเลย มาเลยครับผม บากิโอลิเวอร์เหมือนกันด้วย อืม สู้เขาเราวัยรุ่น สู้เขาสู้เขา เฮ้ยทีมนี้เราชนะครับดันมาแล้ว ดันมาแล้วลูกพ่อกดอมตะเลย เอ็นแล้วล่ะ ตีป้อมโอเคฮะ ทีมนี้ยังเบากว่าทีมเมื่อกี้นะ อ่ะ ท้องฟ้าสดใสครับผม หลังจากอัปเกรดมาก็จัดสักหน่อย ลุยต่อครับผม ปั๊บ ปั๊บ โซนคนไทยข้ามไปหน่อยนะฮะ ทีมนี้ ไม่มีตัวบินครับโหแต่ชิงแรกกระจุยกระจายนะทีมชิงแร่เยอะมากชิงแร่เจ็ดตัว โหดมากโหดมากไปเจอกันหน่อย ลุยครับ ลุย <laughs> เล่นทีมชิงแร่แบบเราเลยนะเราก็ชิงแร่เหมือนกัน อ่าลุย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 วัยรุ่น มาครับผมมาครับผม สักนิดสักหน่อยสักนิดสักหน่อย อืม จับแข็งไปครับผม ลูกไฟลงต่อครับ กดอมตะกันครับ อ่า วัดกันทีนี้ก็วัดกันละฮะ ใครจะเจ๋งกว่า เอ้ยดันได้ดันได้ เรามาแล้วครับเรามาแล้วเรามาแล้ว เรามาแล้ว โอเคครับผม ได้อยู่ได้อยู่ อืมท้องฟ้าสดใสครับ และรอบสุดท้ายนะรอบนี้คือรอบสุดท้ายขนจะหมดแล้ว โอ้อันนี้เยอะโอ้ยมืดแสงแม็กเยอะมากมืดแสงแม็กห้าตัวอันนี้จะ ไม่ใช่ห้าตัวดิหกตัวอันนี้เติมเยอะแน่นอนตึงเปี้ยเลยครับ มึนหัวข้ามไป <laughs> โอ้ยนี่ก็เบาล็อกแม็กครับ แซบแซบตำนานล็อก อืม ทีมนี้ สักหน่อยไหมวัยรุ่นสักหน่อยนะ ไม่มีตัวบินนะครับ ไป วัดวัดกันไปเลยครับผมลุย เล่นแต่ภาคพื้นดินเจอกัน มา เอาละ เอาละเอาละเอาละมา อุ้ย โดนจับแข็งตั้งแต่ต้นเกมเลยครับทำให้เราเสียอมตะไปแล้วนะครับเพื่อที่จะกัน น้ำแข็งเมื่อกี้นะฮะ แล้วทีนี้จะเป็นยังไง เราจะไหวไหม โอ้โอ้โดนเขาดันมานะครับโดนพี่ล็อกดันมานะครับ โอ้ยแสบแสบแสบสู้ไม่ได้พัดไปก่อนครับ จับแข็งลูกไฟลงเลย อ่า โอ้ยเบาล็อกก็ยังคงแสบอยู่เสมอนะครับ เบารุงเบาล็อกเนี่ย แสบแสบมาก โอ้ดูไม่ได้ครับผมเจอเจออะไรเนี่ยสเปรย์ <laughs> แพ้ตาสุดท้ายแพ้นะฮะ โอ้โหตึงมากฮะ ดันไม่ไหว ต้องไปส่องเกียร์คู่ต่อสู้สักนิดนึง โอ้โห รอบสุดท้ายแพ้เลย อ่ะเดี๋ยวขอดูเกียร์ทีมนี้หน่อยนะ นั่นไง นั่นไง โอ้โหพระเจ้าเกียร์เจ็ดเยอะจัด เยอะมากเยอะมากครับผมเกียร์ตึงแบบนี้เราเลยแพ้ครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ มอบเลย ดูเหมือนจะสู้ได้นะแต่ข้างในแน่นโอ้อย่างเงี้ยแหละน่ากลัวน่ากลัวครับ อ่ะทีมนี้เราชนะนะ อ่าทีมเมื่อกี้โหดทีมที่เกียร์แน่นๆนะโหด เกมเนี่ยเกียร์แบบสำคัญมากเลยนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้แหละ โอเคครับผม แพ้คนสุดท้ายนะครับเล่นสี่รอบชนะสามแพ้หนึ่ง แต่พี่คนนี้โหดจริงพี่คนที่เราแพ้นะครับโอ้ยแน่นมากแน่นมากเกียร์แน่นมาก โอ้ยร้ายกาจสุดๆเกียร์หกดาวชิ้นเดียวอ่ะนอกนั้นเจ็ดหมดเลยนะครับ โหดมากชุดฮาโลวีน ไปชุดฮาโลวีนหกดาวชิ้นเดียวเอง ไป ออกมาครับผม ตอนนี้ตังผมก็เหลือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะครับ เงินพันล้านปลิวไปหมดแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำการเก็บตังค์แล้วก็มาอัปเกรดกันใหม่นะครับพอพันล้านแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในการอัปเกรดครั้งถัดไปนะครับผมขอเวลาไปฟาร์มต่อก่อนนะตอนนี้หมดตูดแล้วล่ะ <laughs> วันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย